สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้เมนูบ่ายๆช่วงวันหยุดครับผมเสาร์อาทิตย์ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเหตุการณ์เฮ็ดงานเซาเมื่อยหาแนวกินส้มครับกับพี่คานครับเฮาสิตำมะกล้วยครับผมตำกล้วยตานีครับผมเนี่ยตำใส่ยังไงคานตำใส่ปู
ปูกับปู
อยู่ใส่ปูเฮานี่ครับผม นี่ครับตำใส่กระปูอุ้ยปูนาสดๆจังซี่แหละครับนี่น้ำลายแตกแล้วนี่ ขนาดยังบ่ทันได้กินได้นี่ตำใส่กระปูสดๆเลย แกะเอาอองมันออกครับ เอากระดองมันออกมะเขือเหลืองเฮามีบ่
มีเลยมีแต่มะเขือนั่นธรรมดา
อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้ก้อยหอย
ก้อยห้อยอันนี้
โอ้ก้อยหอยเชอรี่ เดี๋ยวซับอันนี้ก่อนครับผมซับมะกล้วยก่อนตำแซ่บๆปลาพีปลานอกกินครับผมมานี่ใครกินน้ำเฮาอยู่บ่นี่ครับ
จัก นิดหน่อยเลย
นิดหน่อยก็เขาจะไปใส่เบ็ดแล้วสิเบ็ดแล้วเดี๋ยวตัวหน่วยอ่อนเลยมาครับผมบัดทีนี้อุ้ยจวดจวดยามแรงครับผม
เอาเพชรอยู่บ่เนี่ย
เอาเลยเออพอพอพอ
<laughs>
<laughs> โอ้หลายเลยกันกระเด็นกันกระเด็นอยู่ใส่เอา
แค่นี้นะ
เออเออนี่ครับ ใส่พริกลงไปใส่มะกล้วยลงไปครับผมก้อยหอยเฮากับเสร็จที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยหน้าตา สุดยอดครับผมมึงอุ้ยในการเชฟคานอีกแล้วมื้อนี้ครับผม
โอ้
นะโอ้ตำแห้งโหด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องก่อน น้ำตาลปี๊บนกเจ้าขาดบ่ได้ กล้วยลงไปครับผมโอ้มากล้วยอ่อนๆเลย นี่ละจวดยามแรง
เจ้าหน่อยก็บ่หิวข้าวเลยนี่
อืมข้าวแรงกับบอกกินเลยมึงมึงอู้ปูสดๆมึงครับยังดิ้นเดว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 อยู่ แกะล้างมันออกแล้วก็ล้างเอามันมันออกครับผมทีนี้
โอ้มันก็บ่ต้องเอาก็ได้เด้
อองบ่ใส่เลย
เออเอาแต่ใส่ใส่แต่เอิก
ใส่ใส่แต่เอิกมันอองเอาไว้ เอาไว้ถ่าย่างนะ
อืม
บ่ใส่อองมันมันสิคาวโพด อุ้ย โอ้คักคักคัก เฮาสิซอยมะเขือใส่นำมะเขือคืนบ่มีเอามะเขือลายใส่เอา ปลอดสารพิษเลย
เนื้อมาแต่บ้านนะอันนี้
อ่าปลูกเองครับผม นี่ครับ โอ้ยน้ำลายแตกจวดๆนี่ครับกระปูกระแกะล่างสะอาดสะอาดครับผมอืมอู้ใสๆเลย อันนี้มันสิบ่ใส่เลยครับมันสิเป็นมันโพดนี่เอาสิใส่แต่เอิกมันกับกล้ามกับขา น้ำฝนกินไหม ตำกล้วยใส่ปู เนี่ยใส่ลงไปทีนี้ อือ ในการครับผม
โอ้ยคือสิ
น้ำลายแตก
จวดน้ำลายแตกสะอยู่
ปลาแดกไง
นี่นี่เด้เอานี่ก่อน
ใส่เลยเอาใส่ปูลงไปครับผมบาดนี้ เนี่ย อือ นัวคักนัวแน่บาดนี้ นี่อันนี้ออกมันเฮาสิบ่ใส่ อืม อือ ปลาคือว่าตำหน่อยๆนะวะล้นครก
<laughs> นี่เด้อเดี๋ยวเราจะคิดมากินน้ำ
เออ
แม่ปุ้งให้แม่ปุ้ง
แมน
กินได้อยู่บ่แม่ปุ้ง
จักเด้ กับปูดิบ แต่การแล้วไอ้คะเอาไว้ยำน้ำไว้แต่ยำน้ำ น้ำตาลลงไปทีนี้น้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลปี๊บครับผม เนี่ย พอดีมีซื้อดอกใส่น้ำตาลยังก็ได้ <laughs> พอดีเขามีน้ำตาลปี๊บครับเขาเลยใส่น้ำตาลปี๊บ
มาแต่ พุ่นเด้อเอ้ยเป็นส่งมาให้แต่สมุทรสาครมาเลย
สมุทรสาครเลยเนาะเจสุดา
มาบ่ได้
บางนาวกับสดๆจากสวนเรานะครับผมเนี่ย ตามนี้ต้องเผ็ดเผ็ดสมสม ครบทุกรส โอ้ลืมเอาไอ้บางนาวหน่วยเขียวๆนะมาปาดสนามใบคานให้มันมีกลิ่นเนาะเอาบ่
ใช่ละ
ไปเอา
ต้องใส่แดกได้บ่เนาะ
อืมใส่เลยใส่ปลาแดกอันนี้แหละนี่ละ โอ้ปลาแดกคือคนเดียวอะ
อืม
ใส่ปลาแดกปรุงเอานี่ปาดบางนาวเปลือกเขียวๆมันใส่น้ำใบคานพอได้กิน อู้นกเจ้า <laughs> นี่ละสูตรความแซ่บเคล็ดลับความอร่อย อืม
ครอบครัวใช่อยู่บ่
บ่บ่ นี่ละ มะนาวเขียวๆใส่น้ำหอม หุยๆโลดได้หย่ำน้ำหะนะได้หย่ำเปลือกมันน้ำหะนะแก้ แก้เฟื่อนแก้ฝาด อู้ อดใจบ่ไหวแล้วหาบ่วงไว้หาก่อน
โอ้ลืมมันนั่นนะฮะ
หม้อต้มใส่วะ ชิมได้เลยป่ะนี่
เป็นไง
อืม
จืดบ่
จืดอยู่ ขาดเปรี้ยว
อืม
ครับน้ำปลาจังหน่อยบ่
อืมน้ำปลา
อืม
ปลาแดกมันหวาน
น้ำ นี่ครับ ปรุงไปน้ำ ซิมไปน้ำนั่นนี่แหละได้การ อืม อ่า
ปลาแดกหวาน
มะนาวลงไปครับผมมาดิอู้ เอา จวด โอ้โหกระเด็นเส้นเลี่ยนเลย น้ำมะนาวเข้มข้น คือสีได้การอะไร บ่ค่อยเผ็ดปานใด
อืม
พริกพริกป่นใส่จักหน่อยบ่อยครับให้มันแดงๆ
เออเห็นไหม
เด้นี่ แม่นบ่นี่ นี่ ใส่
อืมสมแล้ว
รวมแล้วได้การแล้วแม่นบ่
อืม
อืม อืม โอเคเลย
อืม
อ่ะ ไปตักตักซิมซิมพี่น้องมา มาครับมาบัดนี้ อืม แต่แซ่บเลย
เอาช้อนใหม่สิ
บายบายบายครับแต่ถ้านั่งแม่เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มาอีก เนี่ย
โอ้ยเหงื่อหยด
อือหือ
มานี่มานี่
อืม
ห้องอย่างวะ ไก่ปิ้งอย่างวะ
ต้มปลาป่ะ
วะ
ต้ม ต้มผัก
กิน ตามมะกล้วยเราต้องกินกับข้าวใส่น้ำเด้ จานเสียบท้อง นี่ครับผม อืม
หอมนะ
ใบมังมี่บะ
เขาบอกไม่ไอ
เป็นปอด
<laughs> แล้วถึง
บ่ไอเป็นปอด
พักอีเลิศเลยจ้ะ
อืมงืม
ต้องพูดกับพักอีเลิศ
อยากวิ่งเร็วจัง
น้ำเฮ็ดแล้ว ใบมังนาวใบมังมี่
เจ็ดสิบแล้ว มีด่านที่ชอบ
ห่อครับผม นี่
นั่งดีๆเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกมานั่งถ้าจะนั่งก็นั่งลง
โอ้
ตำมะกล้วยลิ
นี่ครับ ใบมังนาวใบมังมี่ โอ้ หล่นคักเลยวะ
อ้าวไม่น่าเอากระโดดสูงเลย
อืม
อันมาแล้ว
เน็ตมาอะไรพ่อก็ใช้อยู่
ลูกก็ใบอัน
แล้วเมื่อกี้เนี่ยเป็นไรอยู่ๆมันก็เป็นสีแดงไปเลย
ใบบักอันใบหม่อนใบนั้น
อืม
เออให้มัน
นะครับ
ให้มันติดไง
ผมว่ากระโลกมันมา
มันไปไหนใบมัน
นี่
น่าจะกระโลกอันนั้นแน่เลย
ตำกล้วย
ตอนนี้ต้องแข่งกับใครแข่งกับคน
อ่า
เรียกให้หน่อยลี
เดิม เหรอ
อ่าครับ
ไม่ตอนนี้จะไม่มีใครแข่ง
ก้อยหอย
ทำเกลือใส่น้ำ
อืม
อืมเกลืออยู่บ้าง
อืม อ่อนเนาะ
อืม
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
วิ่งเร็วๆน้อย
นั่งลงนั่งลงเออ
วิธีนินจาน้องโซ่
ไก่เหรอ
เก็บมาหลายๆเลยเด้อ
เฮ้ยมันเร็วแล้วพี่ตั้น
เห็นไหม ตามต้นนี่
บอก
ของพี่ตั้นยังไม่เร็วเลยช้ามาก ช้ามากๆช้ามากๆ เจออ้าว
ตายแล้ว
นะ
อืม
มามา
ได้ครับ
โอ้ขาดแนวเดียวขาดแนวแก้
ตาย
น้องมามืด แก้จะมืด
ของคนช้าร้อยเปอร์เซ็นต์
บ้าน
มามานี่เร็วๆ
ล้างไว้ค่ะพ่อ
นั่งกับพ่อนะ
อืม
มันเครื่องมันเครื่องมันเยิ้ม
นะครับ ปูสดๆ
ไม่เล่นเกมแบบ
อืม
เอาหมอนไหม
ไม่เอาไม่
เอาไหม ตั้งเอาหมอนให้น้องนะ
ไม่เล่นเกม
เอาไหมเอาไหม
เราเล่นเกมที่เราโดดไหน
เอา เอาโดด
อ่า
อืม
เอา
ก็ได้แล้ว
ใบมะมี่
เอานอน
เบอร์
ใบมะนาว
เอานอนลง อย่าไปเอานอนเอาอย่าไปอีก
มันเข้าไปปะ
นอนมาเนี่ย นอนแล้วไหม เอาลองเอฟต่ำเอฟต่ำจะไปเออเออ นะ ไปทางไหน
อ่า แบบเออ
อืม
ตอนนี้
อืม
ตอนนี้
มีแฟนบ่ชิมบ่
ชิมแล้ว เราต้องเปรี้ยวกว่านี้
อ่า บางหน้ามาสองหน่วยเลย
อืม
ว่าจะให้ตำใจอันนั้นนะ มะขามเล็กเลย
อืม ยังอยู่สี่ตัว กระปู
บอสว่าอยากกินกระปู
อืม
ผักกระโดนกินได้ใบกระโดน
ก้อยหอยเข้ากันเลยฮะ
ตำมะฮงตำมะกล้วยเบิ่ง ใบบางมี่ตำกล้วย
อืม
เขาจะกี้ใบอย่างนั้นใบเพชรพานใบใบ
ใบลายๆนะ
อยู่วัดเหมาะ
ใบด่างๆนะ
อยู่วัดนะครับ
อืมกับอยู่หน้าบ้านเก่านะ
อืม
มีต้นหนึ่งอยู่บ่
แค่นี้ก็ตายอีกแล้ว
แค่นี้ก็ตายอีกแล้ว
จะเล่นเกมอื่นดีกว่า
มีคนส่งเพลงมา
ไม่รู้ว่าเกมอะไร
ตังมานี่ตังมาฟังเพลง มานี่แล้วมาฟังเพลง ฟังเพลงหน่อยเลย มาฟัง
ครับพ่อ
หูมาเอาหูมา
อืมผักเนาะ
สองคนบายเกือบหมดเลยเลย
นะครับ
ใบบางมี่นะ
อืม อืม
อะไรคะต้มกับ
กลับมา
เฮ้ย กดไฟทำไม เอ้ย
จะหล่น
เอ้ย
มันอันนี้มันจะตกหลุมนะ
เป็นแรงตัง สมัครจนคำสุดท้าย
เรียบร้อย
เล่นกับเพื่อนได้เสมอ
อืม
อ่า
ความอยากอยู่เนาะ
จะตกมันจะตก
แก่เพชร
ออกมา เออ ขี้ดื้อ
พ่อทำทางไปยังไง
ขี้ดื้อ
พี่ตั้มอันนี้มันเป็นของปลอมนะ
ปลอม เดี๋ยว
<laughs>
เนาะ
นี่ไง
ตกใจ
อ๋อ
ฮะ ผู้วิวมาวัน
เห็นไหม ลี่
แอบเนี้ยเลย
มันลี่นะ
เองก็ไม่ชวน
<laughs> โอ้ไม่เห็นเนาะไม่เห็น
ยังอยู่ยังอยู่
กูบีไม่เห็น
ใครวะ
กูบีไม่เห็นกูบีไม่เห็น
ใครวะ อ้าวตังๆอยู่ไหน น้ำฝนตังๆอยู่ไหน
ลี่ ลี่
เฮ้ย จ๊ะเอ๋
เอาฟังเพลง
จะกินตำหมักหู
ไหนมาหุ่น
อันนี้คือหอยอะไร
หอยเชอ
ทำมะขามเนี่ย
ดูดิ
ทำมะขามไหม เอาอยู่ไหม เอาอีกสัก
อันนี้เลย
อืมมะขาม
เอาสักยกไหม
เอาสักยกไหมเดี๋ยวต้องตำไม่กิน
อืม
สิบ่แล้วแรงบัดนี้เฮา ย่านแล้วอยู่
มาครับแห้งกินแห้งแซ่บ
กินไหม กินไหม
อืมอืม
กินไหม
อืม
ข่อยไม่ข่อยบ่ให้เอาลง ข่อยบอกของข่อย
อืม นี่ครับ แซ่บๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
ว่า นะครับ
สวัสดีครับ